Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay, okay. Alright, alright, alright.
สวัสดีครับนะนักตกปลาทุกท่านครับวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่อง somchat fishing thailand ครับหรือนาชาติฟิชชิ่งครับใน EP ที่216ครับหน้าอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับแม่น้ำคู้ซอย3นะครับวันนี้มากับทีมงานหลิวปลาสร้อยกับ FC นะครับผมตอนนี้ เพิ่งลงอุปกรณ์ไปนะครับผมยังไม่ได้ตกนะครับผมเดี๋ยวมา test ดูนะครับผมช่วงเช้า มี เขาลงข่ายไปเพิ่งเก็บไปครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับน้ำลึกพอสมควรครับน่าจะเมตรกว่า2เมตรนะครับผมเดี๋ยวคอยมาลุ้นครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับกับนาชาติฟิชชิ่งครับใน EP ที่216หน้าอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับแม่น้ำคู้ซอย3นะครับผมเดี๋ยวทีมงานตามมาครับผมคอยติดตามรับชมครับ ไซส์สวยเลย1นิ้ว สายปลาวันนี้ครับ เห็นไหมครับเนี่ย <laughs> น่ามีของเล็ก ไซส์ทอดเลย ปลา นึกว่าไซส์เล็กหมดไปแล้ว ไซส์นี้ครับปลา เก็บลูกเกิดครับ สายนี้ครับผม2 นิ้ว ไซส์มาตรฐานจริงๆ นิลเล็กกวน เจ้า ปลานิลเล็ก โอ้ตอนนี้ฝนมาใหญ่แล้วครับผม ครับผมสวัสดีครับนะวันนี้ก็มาถึง จุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้นะครับใน EP ที่216ครับหน้าอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลแม่น้ำคู้ซอย3นะครับผมมากับทีมงานติ๋วปลาขาวสร้อยครับกับอาจารย์วุฒิครับผม โอ้วันนี้ เหมือนเดิมเช่นเคยครับผม ปลาตัวค่อนข้างเล็กครับปลานิลไซส์เล็กปลาตะเพียนไซส์เล็ก2 นิ้ว 3 นิ้วครับผมส่วนใหญ่จะเป็นตัว2 นิ้วค่อนข้างเยอะนะครับผมตะเพียนเล็กนะครับผม ไม่ไหวครับเดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับผม วันนี้ก็ได้ปลา ไปพอสมควรครับผมตะเพียนกับปลานิลเล็กครับผมพอได้ทำกับข้าวครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปไหนต่อคอยติดตามรับชมครับผมฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ ช่องเล็กๆ somchat fishing thailand ทับตกปลาหน้าดินหมายธรรมชาติครับใน EP ที่216ครับผมเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ